ที่อ่า
ที่จะแย่ที่หายากนะของหา
ใคร
อืม
ยาก
ใช่ที่หายากครับ แล้วก็ใครหลายคนอยากจะบูชากันตอนนี้ผมได้มาสองอันนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ที่รถอันหนึ่งแล้วก็
มาแต่หลวงพระบางเขาเรียกมาแต่หลวงพระบาง
ที่ตัว มาจากไหนครับอาจารย์
ไอ้ตำรามาแต่หลวงพระบาง
ให้ตำรวจหนึ่งเก้า
ไอ้หลวงพระบางปะครับ
ไอ้ก็ก็ search ลงไปดูว่าไม่จะแย่นี่
หนึ่งขึ้นมาช่วยหยาเพชรเต่างอยด่วนเลยค่ะ
ครับ
ไม่จะแย่มันมันมีสรรพคุณอะไรเนาะ
พอดิฉันไลฟ์สดเขาเบาลงให้แต่ดิฉันมีคลิปโชว์เดี๋ยวโชว์ทีหลังค่ะ
ไม่แย่ๆมีสักคุณอะไรอาจารย์
เขาขู่จะหมิ่นพรบคอมแต่ไม่เป็นไรดิฉันสู้ค่ะ
ไอ้ ส่วนส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกนักการเมือง
ค่ะ
แล้วก็อ๋อ
คนมีเงินน่าจะได้มัน
นี่ค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ดัมโบ้เนาะ
ช่วยด่วนช่วยโทรด้วย
เป็น
ช่วย
ใครว่าง
ดัมโบ้
อีกแล้ว
ช่วยโทรด้วยโรงพักเต่างอยเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะดิฉันมีคลิปที่เขาโวยวายตอนแรกค่ะ
โอ้ยเจ้าตำรวจมาได้มามีการคุยกับเราดิ
โอ้ผมเลยปวดหัวอาจารย์ไหมปวดหัวไหม
เออ ผมมันบ่มีหยังในของบูชาจะช่วยดอกเลยนะ
อาจารย์มีอะไรดีบ้างเอาเอามาให้ผมติดตรงนี้ มีอะไรดีบ้าง
มันก็ก็ก็มี
ตอนนี้สงบลงแล้วค่ะเพราะอยากเป็นไลฟ์สดแล้วค่ะ
ครับผม
มันพูดอะไร
แต่ขอกำลังตำรวจด่วนเลยนะคะมาวางแผน
ด่วนครับด่วนครับมาปราบมาปราบเขาด่วนครับโวยวายคนเดียวครับ
ตำรวจค่ะโรงพักเต่างอยอยากไปขอกำลังช่วยอยากเพชรเต่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ด่วนครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้ครับ
งอยบนวัดบ้านกวนบุญด่วนค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เจ้าวาดปวดหัวครับ
ช่วยด้วยค่ะสองคนที่บุกจะมาทำร้ายหยาดเพชรค่ะ
ใครทำร้ายมึงอีบันไลใครทำร้ายมึง
ช่วยด้วยค่ะช่วยแชร์ด่วนเลยค่ะดีว่าลูกศิษย์ลูกหาวัดอยู่สามคนนะคะ
เจ้าจะเอาจะเอาเจ้า
ช่วยหยาดเพชรด้วยค่ะ
กำลังคุยกันในเรื่อง
เขากำลังไลฟ์สดเขาห้ามหยาดเพชรไลฟ์แต่ไม่เป็นไรค่ะมีเงินประกันตัว
รู้เรื่องกับเบื้องแล้ว นะ
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะเขาถ่ายพระอาจารย์ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ
ถามถามพระอาจารย์หน่อยสิ
พระอาจารย์
อาจารย์ คือนี่เราเราถ่ายเนี่ยเพื่อเพื่อเ
ไม่อนุญาตให้ถ่ายพูดเลยค่ะ
เข้ามาบูชาเฉยๆไม่เป็นไร
พื่อที่ เออเขามาบูชาเฉยๆถ่ายได้
อ่ะแต่อนุญาตให้ถ่ายรูปไหม ไม่ได้นะนี่เขาเอาผิดหยาดเพชรนะ
อ่าพี่จะเป็นเรื่องอะไรเออ
เอาไว้นี่ก็ปิดปิดกล้องก่อนก็ได้โยมปิด
เออเอาแล้วเขาแล้วเขาไม่เห็นปิดอ่ะ
ไม่อนุญาต
ปิดทั้งคู่นะ
อ่าปิดทั้งคู่อ่ะ
อ่าอ่า
หยุดเฉยๆนะเรากำลังคุยเรื่อง
เออ เขาเรามาบูชาเพื่อไป
อืม
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ค้าขาย โอ้ช่วยด้วยอีกแล้ว อยู่ช่วยช่วยด้วยนะ
ไปแว่น
ตอนนี้หยาดเพชรถอยออกมาตรงนี้แล้วนะ
โอ้ไปไหนไปไหนเราคนเหวเข้ามาก่อน
มีว่าลูกศิษย์วัดอยู่นะคะช่วยด้วยค่ะไลฟ์สด
เออโดนบุกจะมาทำร้าย
ว้ายอีกแล้ว
วัดอยู่นะคะช่วยด้วยค่ะไลฟ์สด
เรียกเขาร้ายอาจารย์ไหม
ช่วยเหลือเลยค่ะ
มันเป็นอะไรให้ยุดกันยังบ่ยุดเฉยๆดิ
เออ
มัน
นะคะจาก
อืม
แอดใหม่ค่ะเขาแจ้งว่าสายบุญยูทูบเบอร์ให้ขึ้นมาเขาคงคิดว่าหยาดเพชรอยู่กับวัดกับท่านสอง
เออดูดีอาจารย์ดู
เนาะปวดหัวเนาะ
คน คิดจะมาทำร้าย
คุณพูดไหมครับ
มันเป็นไปสั่งไอ้มึงบ่จักไปเรื่องราวไปสั่งเขาจะเอาเรื่องกันเขาบ่ได้เป็นอะไรเลย
แค่ของไอ้เจ้
เขาไม่เห็น
อ้าว เราไม่เราไม่เอาย้ายไม่เอาย้ายเขาท่ายนะ
ทำอะไรอยากเพชรไม่ได้หยาดเพชรก็ถอยออกมาค่ะตอนนี้ลูกศิษย์วัด
มันบ่ได้แม่นที่มาข่มขู่ปล้นจี้กัน
ไม่ว่าจะว่าบุคลิกนะมาบูชาปกตินะ
ฆ่าฆ่ากันเลยบ่ควรมาเลย ปกติอยู่ดิ
ใครก็มาบูชาของ
ไอ้บูชาก็ได้แหละ
หนึ่งมาด่วนเลยค่ะขอแจ้งด่วนค่ะบอกว่าหยาดเพชร
ก็เราไปทำอะไรมาเลยโอ้
เราจะไปอายว่าตำรวจนะบุเลย
ขึ้นมาช่วยหยาดเพชรด่วนเลยค่ะ
โมต้องคุยเราคือนิ่งๆนะ เราได้
การอะไรจะไม่สาระเลย
คือ
ไม่ได้
มันมันมันเหมือนประสาทอาจารย์ไปมอบหน้าเขาไหม
ใช้กฎหมู่มาทำร้ายหยาดเพชรนะคะ
อาจารย์ไปมอบหน้าใจเขา
ก็มาว่าจะช่วยวัด